ทุกคนวันนี้จะพาไปทำกระทงกันนะคะ ก่อนอื่นไปทำดอกไม้ธูปเทียนกัน กระดาษห่อเหรียญนำธูปมาพันสกอตเทปไว้ ส่วนเทียนต้องเอามาพันกับไม้จิ้มฟันนะ เราใช้กระดาษ2แผ่น พับเป็นครึ่งวงกลม พับครั้งที่2และ3แบบนี้เลยนะ ใช้กรรไกรตัดปลายนิดหน่อย เปิดออกมาก็เห็นรูแบบนี้ เอาเทียนใส่ไปเลย แล้วก็พับขึ้น จับจีบซ้ายขวา พันด้วยสกอตเทปให้แน่น เพื่อความสวยงาม พันด้วยฟลอร่าอีกรอบนึง คลี่กระดาษออกอีกสักหน่อย งามขนาดเนอร์ธูปก็ทำแบบเดียวกัน มาทำกระทงต่อเลย กรวยไอติมของเราสีสันแจ่มมาก กาว มีด จานกระดาษพร้อม กระทงใบแรกตั้งชื่อเอาเองนะ เริ่มจากนำโคนไอติม ตัดส่วนหัวออก ตัดปลายด้วย ใครไม่อยากตัดก็ไม่ต้องตัด ใช้มีดตัดแต่งเป็นฟันปลา แล้วก็ผ่าครึ่ง แบบนี้ ฐานล่างเสร็จแล้วทำต่อไปเลย ส่วนกลางนี้แบ่งโคนไอติม แค่2ท่อนนะ ทำดอกกุหลาบใส่ข้างบนสุด ใช้โคน3อันเนอร์ โคนแรกนำมาแบ่งเป็น3ท่อนก่อน ทากาวและประกอบกันเลย โคนที่2และ3แบ่งเป็น2ท่อนใช้แต่ส่วนบนนะ ผ่าครึ่งก่อน เอาไปติดเป็นกลีบดอก ทากาวและติดเลย ประกอบกระทงกันค่ะ เริ่มจากสีเขียว ตามด้วยสีชมพู2ชั้นนะ ฐานเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ ตามด้วยดอกส่วนกลางและชั้นบนสุด แล้วแล้วจ้า ที่ร้านมีหลายแบบนะ เอาอันนู้นอันนี้มาอะแดปกัน ได้หลายลายเลยแหละ ไว้โอกาสหน้า ค่อยมารีวิวแบบต่างๆให้ดูนะคะ วันนี้บ๊ายบาย